โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอุ้มจากช่อง AK Studio นะครับ เย้
เย้
แล้ววันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับสหายร่วมผจญภัยอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมีคุณเก้งโซแซดมังน้อยแล้วก็น้องสาวของเขานะฮะที่จะมาร่วมผจญภัยใน The Mimic Book 2 Chapter 1 นั่นเองก็ไม่ได้เล่นมา ถือว่านานนะ
Book 2 chapter 1
ใช่
เออใช่ใช่นานมากเลย
นานแบบ
รอแบบรอตั้งนานอ่ะเออ Book 2 อ่ะกว่าจะมานั้นเป็นชาติจริง
ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้จะรู้นะครับว่าคุณเก้งเขาได้ทำนายไว้แล้วนะฮะว่า chapter 2 เอ้ยไม่ใช่ chapter 2 book 2 จะมาตอนไหนเป็นการทำนายที่สุดยอดมากคำเตือน ระวัง jump scare ก็เป็นคำเตือนที่ดี เพื่ออรรถรสในการเล่นโปรดใส่หูฟัง
ใส่หูฟังเล่น แต่กูอยากใส่อยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวน้องกูไม่ได้ยินนี้เฮ้ยแต่กูใส่ดีกว่า
เนื้อเรื่องของ Book 2 นะครับ ก็จะต่อจาก Chapter 4 ของ Book 1 เลยนะฮะก็หลังจากที่เราได้ฆ่า Sama ไปใช่ไหมแล้วมันจะมีมือขนาดยักษ์โผล่ขึ้นมาเอา
เอเค
Sama จับไปแดกนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันยังไง
ไปนี่
เฮ้ยแต่ cutscene สวยนะ
ว้าว ใส่หูฟังดีกว่า
ซีนสวย ต้นไม้แห้งมันมีความหมายอะไรไหมวะต้นไม้ที่แห้งตาย
อ้าวเผลอกด skip
อ้าวนี่อะไรเนี่ย
ไม่ต้องกดนะไม่ต้องกดนะเฮ้ยไม่ต้องกดเดี๋ยวรออยู่
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ skip อยู่แล้ว เฮ้ยรูปปั้นอะไรอ่ะ อสูรนะโอนี้ใช่ไหม มันอสูรแน่เลย
เหี้ยหูฟังเลย เหี้ยหูฟังกูดังเกิน
เอ้ยเชด
เออันนี้รออยู่นะรออยู่
รออยู่ เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดี
ภาพสวยขึ้นนะเนี่ย ผู้เดอะมิมิกส์
เออจริงไปไปไปกัน
หาคีย์เป็นให้หาคีย์ผมว่าคีย์มันอยู่แถวๆนี้แหละโอ้นี่ไงคีย์
เอ้า เพราะกูเพิ่งเข้ามาเนี่ยคุณหลงทางอีกแล้วไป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 
อะไรอ่ะ มันเจ็บปวดมากเลยนะที่เห็นพี่น้องของคุณเป็นแบบนี้
อ่ะขี้ไหนขี้ ไหนละขี้เอ้า
ฉันขอให้ช่วงเวลาเล็กๆเป็นช่วงเวลาที่เธอมีความสุข
ใจเย็นหาขี้ก่อน ใจเย็นๆนะครับพี่น้อง
ฉันไม่ได้พักเลย โอ้
มึงบ่นอะไรอุ้มบ่นอะไร
ไม่กูแปลอังกฤษไงมันขึ้นซับให้
เฮ้ยจะขี้แล้วจะขี้แล้ว
มันเขาเรียกว่ามันขึ้นซับอังกฤษให้เขาก็เลยแปล
นี่ไงสวัสดีครับ
เฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ย เขาทำอะไรชันสูตรศพเหรอ
หลอนเลย ใช่ อุ๊ย เพลงแบบ น่ากลัว
อะไรเนี่ยคำใบ้อะไรหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นควันอะชอบเลี้ยงอะไร
เฮ้ย
ว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับศพตรงนี้แน่เลยว่ะ
หลอนหลอน ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเรือ
โอ้คืนนี้พระจันทร์มันดูแปลกๆไปนะ ฉันน่าจะมาถึงที่นี่ให้เร็ว ไม่ใช่ให้เร็วกว่านี้สิให้แบบดีกว่านี้
เฮ้ยเฮ้ย
นั่งเรือขึ้นสนิมเต็มไปหมดเลยให้ตายเถอะแปลก
เฮ้ย
วัด อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้พระเจ้าเหรอ พระเจ้า พระเจ้าแม่งลงทัณฑ์พวกเรา เฮ้ย อยู่ดีๆก็วูบ
เฮ้ยไม่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ดีๆก็วูบ
เฮ้ย อยู่ไหน เอ้า นี่ไฟฉายไฟฉายเอ้ยไม่ใช่ไฟฉายดิ <laughs> กูเหมือนเรียกไฟฉายอีกแล้ว
เทียน เทียนเทียน
เออ ตะเกียนเอ้ยตะเกียน
ตะเคียน
เทียนเทียน
เอ้ยมันบอกให้เราหาสมุดอ่ะทุกคน
โอ้ยเพลงยังหลอนเลยไม่ใช่เพลงดิแบบ ซาวอ่ะหาสมุดเลยเพื่อน
เฮ้ยแต่
อ้าว
กูว่านะถ้าเกิดห้องไหนไม่มีเชือกมันผีมันเข้าไม่ได้แน่นอนเพราะมันน่าจะเป็นแบบเชือกศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณเนี้ย เชือกศักดิ์สิทธิ์
เออใช่ใช่ใช่
ว่ามันเป็นเชือกศักดิ์สิทธิ์
เก็บ stamina ไว้ก่อน
อุ๊ยเสียงอะไรวะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยมังกรเจอไวจังวะโอ้ย
โอ้โห
นะครับอยู่ในบริเวณนะครับ
อะไรอ่ะ บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง
มี อะไรมึงแปลอุ้มกูไม่แปลไอ้สัตว์แปลไม่ออก
โอเคมีสองพี่น้องนะฮะอาศัยอยู่ด้วยกันด้วยแบบเขาเรียกว่าอาศัยอยู่ตามลำพังกันสองคนนะฮะ
ว่าแล้วฟัง
วันหนึ่งมิโอะผู้เป็นน้องสาวได้กลับมาบ้านด้วยความสุขและยิ้มแย้มดีใจอะไรแบบนี้ลินผู้เป็นพี่ชายแล้วก็ โอเค คือสงสัยนะน้องทำไมมันยิ้มมาอยู่กัญชามาแน่นอน
เป็นแบบ มืออาชีพนะครับ แปลโคตรเก่งนะครับ อะไรนะอุ้มมึงพูดอะไรนะ
ไม่มีอะไรแค่บอกว่าน้องไม่กลับมามีความสุขทุกวันหัวเราะทุกวันไม่เมากัญชามาแน่เลย
อันนี้เนื้อเรื่องป่ะเนี่ยหรือมึงแต่งเอง
ไม่คือแต่งขึ้นมา
ว่าไอสัตว์นึกว่ามึงฝึกกัญชาจริง
ว่าหรือเปล่าในเกม Roblox ที่แปลแบบนั้นแค่อะไรผมแปลไม่ออกเลยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวจะสรุปให้นะฮะ ก็คือวันหนึ่งอยู่ดีเนี่ยพี่สาวเนี่ยที่ชื่อว่าลีเนี่ยก็มีอาการผิดปกติขึ้นมานะ มันก็เป็นเวลา1 เดือนแล้วที่แบบน้องสาวของเธอที่ชื่อว่ามิโอะเนี่ย แบบคอยดูแลลินนะผู้เป็นพี่สาว พี่มันกลายเป็นผีแน่เลย
น่ากลัวเวอร์
ใช่
อะไรอ่ะ เหี้ยสาวอย่างหลอนเลยอุ้มไม่ได้เปิดเสียงปะเนี่ย
เปิดกูเปิด
มังกรรอบนี้มึงต้องแบกนะ
อ่ะตามตรงนะฮะนี่ไม่ใช่รอบแรกนะฮะเราลองเข้ามา test ดูแล้ว บอกได้เลยว่ากว่าจะผ่านตรงนี้ไปได้แม่งโคตรยากเลย
หาหนูครับหาหนู
มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา มังน้อยแม่งเดอะแบกของจริง
ไปก่อนเลย เออมังน้อยไม่โคตรแบกเลย นี่สวยมังกรผีมันมาแล้ว
เหี้ยผีมาแน่เลย ไปหนู
เดินมั่วนะครับจังหวะนี้
หายกูได้ยินเสียงอะไรด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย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 ตัวอะไรวะ ลิ้นปะ ใช่ไหม
เฮ้ย
นี่จงดูเชือกศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยเข้ามาไม่ได้โง่เข้ามาไม่ได้วะไปไปไปโง่เอ้ยมาแค่นี้เข้ามาไม่ได้กระจอก
จงดูเชือกศักดิ์สิทธิ์ซะ
ตอนนี้กูยังไม่โดนนะ กูโดนอะไรกูโดนอะไรกูโดนอะไรอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ไอ้เหี้ย
โอ้ยชิบหายแม่งล่อตีนมา ไอ้เก้งแม่งล่อตีนมาหากู
มาทางนี้อย่ามา อ้าวทางตันที่หายแล้ว
เฮ้ยมังกรแกล้งเพื่อน
เฮ้ยกูโดนอะไรกูโดนเฮ้ย
มัง กรแกล้งเพื่อนโอ้โห มังกรแกล้งเพื่อนอ่ะ มังกรอย่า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  อย่านะ
ออกมา
แกล้งพวกไอ้เก้งทำไมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม มังกรระวังนะ
ไปไหนกันหมดไม่เห็นสักคนเลย ไหนกันเนี่ย
เอาไงดีวะผีแม่งดักอยู่ตรงนี้
ดักอยู่ได้อีผีนี่ อุ้ย นี่ใครโดนผี จำสแกร์หรือยัง
อย่างเก้งกูล่อตีนมาหามึงอ่ะ อยากได้ตีนเปล่า
เอาเฮ้ยไม่เห็นกูเหรอ แต่ผีมันมาใกล้ๆวะ มึงใช่ไหมอุ้ม
ไม่ได้เถอะขอโทษแทนน้องพี่เก้งด้วย
สวัสดี
ด้านนอกหนึ่ง
ที่ล่อตีนมาให้
กูยังไม่โดนเลยนะกูยังไม่โดนยังไม่โดน เอาวางดิอีเออนั่นแหละสวย
เฮ้ยเยี่ยมแจมว่ะเดอะแบก
นั่นแหละหนีหนีหนี สวยสวยโคตรแบก
ระวังเด้อผีแม่งหายไปไหนก็ไม่รู้อะ
กูไม่ได้สักตัวเลย
ผีผี
เฮ้ยนี่ไงเจอหนูอีกตัวหนึ่ง
ไม่รู้ต่อ
นี่ได้หนูแล้ว
ไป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  ทำนำมันไป
นี่รอบนี้กูได้หนูด้วยเออรอบนี้กูได้
เออรอบนี้ได้อยู่ได้อยู่
ได้ยินเสียง
ไปไปกัน
เรียบร้อยครับ
อุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวกูนำเองกูนำเอง
ไปไปนะไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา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 ระฆังมาแล้ว yes ไปประตูเปิด เปิด อ๋อมา cooldown 30 วิชิบหายแล้วไม่ใช่ cooldown countdown น้องยังอยู่ไหนเก่ง
น้องเอออยู่ไหนเนี่ย
ตายเมื่อกี้
เมื่อกี้น้องกูตาย
เหรอ
เออดิ เชี่ย อีก10 วิอีก10 วิอีก10 วิ
ไม่เป็นไรรออีก10 วิเดี๋ยวก็ teleport ละ
10 วิอีก10 วิเร็วเร็ว
ยังไงออกมาเร็วออกมาจากห้องไปแล้ว
มานี่มานี่มานี่
มานี่มานี่
มานี่มานี่ออกมา
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่นั่นแหละเออ
อุ้ยผีแม่งมาผีแม่งมาผีแม่งมา
เสียงอะไร
โอเค มาต่อไปด่าน speedrun นะเว้ย
รอดแล้วรอดแล้ว เอออะไรนี่ แปลดิแปล
คิดว่าจะหลอกฉันได้อย่างนั้นเลย เออก็ใช้ลูกเล่นนะ มิโอจำไว้ <laughs> อะไรประมาณนั้นหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ
ไม่รู้ดิกูแปลไม่ออก
อัพเซตเต เออวิ่งวิ่งดิกูจำได้
ร้านไอ้สัตว์ร้านเลยอย่างเงี้ยร้านเลย เปิดเปิดเปิดเออสวยสวยนั่นแหละเดี๋ยวแปลเองไปไป
ไปกูเทพพอ
ไปไปไปรับเอ้ยไม่ใช่รับดิรันรันไอ้สัตว์รันเลย ไปไปไป ไป
เทพพอเว้ยกูเทพพอ
ไปไปไป
อุ้ยอุ้ยกูติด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 ชิบหายแล้ว
รัน กูติดเหมือนกันไอ้เหี้ย โอ้
ไม่เออตาย
เอ้าไม่รอดอะไร
รอดไหมมีใครรอดปะ
โอ้ กูไม่รอดเลยดิ
ไม่รอด
ไม่รอดเหรอเออเอาใหม่เอาใหม่
มังกรก็ไม่รอดเลย
อีกนิดนึง
มาเต็มตัวนะ3 2 1ไป
ไปไปไป ทำไมมันมืดวะ
ผมเปิดประตู
เอออุ้มเปิดประตูเลยกู
ได้ได้เดี๋ยวเปิดให้
หน้าที่นี้ให้มึงโอเคไหม ไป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  เออสวย
สวยพี่สวยสวยพี่สวย ไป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 ดิ
ไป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 โอ้เอาติดติดเอา ก่อนมึงติดทำไมมาก่อน เฮ้ยกูคนสุดท้ายกูรอด
หายแล้วเอ้ยอีกนิดเดียวเอง
อ้าวไม่รอด
โอ้
เอา
โอ้ย
จะถึงอยู่แล้วอ่ะ อะไรวะ เอาใหม่ดิ
สู้สู้สู้
แก้มือ
ก็ว่าอยู่ทำไมมันมืดกูลืมเปิดไฟ
ไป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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหกูโดนหลังสุดกูหลังสุดเลยเลยเนี่ย
ไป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 เปิดสิเปิดเปิด
ไปไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วอยู่ดีๆก็มาหน้าสุดใช่
โอ้ย อะไรวะ
เฮ้ย stamina กูหมด
ผีแม่งแบบ
stamina
ไล่อย่างเดียวเลย
ไปเลยน้องกวางความหวังของหมู่บ้าน
เฮ้ยไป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 
อ้าว
ตามเลยเออนั่นแหละไปไปเอ้ยสวย
สวยพี่สวย
เอ้ยอะไรอ่ะอุ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่เคยเห็นอ่ะคืออะไรอ่ะ
หัวบินได้
น่ากลัวจัดเลย
เออแม่งน่ากลัวจริง
ว้าย แม่งหยุดแม่ง
แหกปากแหกปากทำไม
น้องแม่
เราจะไม่สนใจพวกนี้นะฮะ
อะไรเนี่ย ไปไปไป
Let's go let's go
ว้ายโอ้ยตกใจ อยู่ไหนนี่
เราน่าจะอยู่ที่ป่าอะไรสักอย่าง มั้งนะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ รอก่อน เฮ้ยมึงรีบเหรอ
แป๊บนึงมันมีลางสังหรณ์ไม่ดี
ลางสังหรณ์ไม่ดีอะไร
ไม่รู้ มันต้องมีตัวอะไรสักอย่างแหละมันคงไม่ให้เราผ่านไปง่ายๆเออเข้าใจ
ดูพระจันทร์ดิ เห็นชอบพระจันทร์เลย หน้าแบบ อืม
มันจะมาแล้วใช่ไหม มันคือตัวอะไร
มันจะมาอะไรอะไรจะมาอะไรจะมา
ไม่รู้
อืม ไปสิไป
ไปเลย
อยากอยู่ท้ายเลยโอ้ยไปแล้วไปแล้วจ้า วิ่งเร็วสุดเลยกู
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
นักวิ่ง
เสียงแม่งเหมือนงูเลื้อยอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยชิบหายตัวอะไร
โอ้ยแหลกจัดเลยโอ้ย
อะไรวะ
ปีนเสาวิ่งไอ้เหี้ย
โดนโดนเอ้า อะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ แม่งโคตรน่ากลัว
โอ้ คืออะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้กูอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
วังน้อยดูนั่น มังกร กลายเป็นหินแล้วหรือเปล่าเนี่ยทำไม
อ้าว
เอ้าไปแล้วเหรอ
เอ้า
เรียน
ทำไมมันไม่จะวะ ต้องเปิดกราฟิกเยอะๆเหรอ
ไม่เปิดกราฟิกต่ำๆหน่อยก็ได้
ต่ำๆพอเองเปิดกราฟิกเท่าไหร่
เขาเปิดกราฟิกประมาณขีดหนึ่ง
โอเค โอ้ย น่ารำคาญจริงเลย
ไม่นะเกือบผ่านแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรอดแล้ว
เฮ้ยผ่านแล้ว
รอดแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย ได้ไงอ่ะเวิร์กไว้ทีมเวิร์ก
เอ้ยที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย เหมือนเป็นถ้ำอะไรสักอย่างวะ ดูดิบนนั้นมีอะไรด้วยอ่ะ
ทำไมกูไม่เห็น stamina
อ๋อ ไม่น่าเหรอไม่รู้ดิ
เออ
ไอตัวอะไรวะโอ้อุ้ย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 ชิบหายชิบหายแม่งไล่หลังมาไอ้เก้งแม่งไล่หลังมา
เฮ้ย กูเนี่ยอยู่ท้ายเลย
ไม่น่ารอดหรอกเพื่อน
โอ้ยโอ้ย แต่ว่าตอนนี้แบบกูโดนดันนะ
อ้าวตายเลย
เนี่ย ยกตีครับ
เอาใหม่นะเอาใหม่ตายแล้ว
ทำไมของกูมันไอเนี่ยมัน
วิ่งโอ้โหให้เราวิ่ง อย่าหันกลับไปอย่าหันกลับไปอย่าหันกลับไป เย้ย
ไปทางไหนวะ
กูจะรู้ไหม
ถึงมาหมด
เอ้า ผ่านแล้วนี่
อ้าว
เอ้าโอ้โหผ่านแบบงงๆ เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่มันรูปปั้นตรงล็อบบี้ป่ะ
หารูปปั้น ตรงล็อบบี้เออใช่ใช่
ไม่รู้แฮะ เดี๋ยว เออ เข้าเคเน รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
เอ้าไปไหนกันนะ
แป๊บนึงรอผมด้วยรอผมด้วย
วาร์ปมา วาร์ปเหรอ วาร์ปได้ไง
เคเนโกะก็คือแบบเหมือนเราต้องการจะออกจากที่แห่งนี้เว้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าออกไปยังไงเราเลยต้องไปหาคนที่ชื่อว่าเคเนโกะอะไรสักอย่าง
กินนี่อ๋อ <laughs> อะไรของกูวะเนี่ยไอ้เหี้ย
คีนิโอไหมไม่ใช่คีนิโกะ
อะไร
เรียกซะเป็นผู้หญิงเลยกู
อีนี่ โก โกะอะไรสักอย่างโอ้ช่างมันเถอะไอ้เหี้ย ไม่รู้ อะไรเนี่ย
เอาไอ้นี่ไงใช่ไหมคนที่ชื่อว่าเคเนโอะอะไรสักอย่างอะ
เออ เออใช่ใช่ใช่นี่แหละ
แต่เราต้องการ orb อะเขาถึงจะคุยกับเราหรือเปล่า
อ๋อคืออะไร
orb ก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่า ลูกแก้วอะไรสักอย่างเป็นลูกแก้วพลังงานอะ ประมาณนั้น
โอ้เชี่ยวชาญนะครับ
ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญแต่เขาเข้าใจแบบนั้นอะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านมนต์ดำ AKSDO
หมดแล้ว <laughs> ใจเย็น
ข้อดีของบ้าสคือหนีผีได้ มังกรแบบ เออตายต่อหน้าต่อตา
ไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันแล้ว
เอ้าเหมือนกลับมาที่เดิมเลยเหรอ
การออฟ
ไปเข้าประตูตรงสุดหมู่บ้านนะ
อะไรเนี่ย เฮ้ยผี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 มาผีมาผีมา นี่เหรอนี่ไฟ จุดไฟจุดไฟจุดไฟให้หมด จุดไฟทุกคนจุดไฟไล่ผีเร็ว
เออจุดไฟจุดไฟเพื่อนจุดไฟ จุดไฟยังไงวะไอ้เหี้ย
กด E ไง โอ้ลืมไป
กูไม่มีอีเด็กกูมีแต่มือไอ้สัตว์
กดค้างไว้กดค้างไว้ที่ อุ้ย
ว้ายมาแล้วมันมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ย
ใครมันจะกล้าลงไปด้านล่างวะ
กล้าเนี่ยกูลงไปแล้วเนี่ย
ไม่หมายถึงชั้นล่างๆสุดอะ
โอ้ยน้องน้องกูโดนแล้วจังหวะนี้ ชั้นล่างสุดใช่ไหม
ใช่
ว้าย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 แม่งเอ้ยโดนเลย
เฮ้ย
เสียงอะไร
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เสียงอะไรได้แล้วเหรอ
ได้ออฟแล้วมาเร็ว
เฮ้ย
สักคนสักคนมาบ้านเทียนเร็ว สักคน
กูอยู่ไหนไม่รู้กูอยู่จุดเริ่มต้น คลิป
ทำอะไรวะ
เซชินออฟ
อ๋อเอาให้ไอ้นั่นหรือเปล่า
เออใช่เอาให้นั่นมังกรออกออกกันปะออกออกออก
ที่ เคนิโอ เฮ้ยพวกมึงก็จังหวะ
อย่าตายนะมังกรอย่าตายนะ
ออกทางไหนวะ
ออกชั้นนี้แหละชั้นนี้ตามมา
น้องกูจากเลิกเล่นกลายเป็นมาเล่นต่อเลยตอนเนี้ย
มาเร็วมาเร็วไป เฮ้ยแสดงว่าเขาคิดถูกอะดิที่ต้องไขปริศนาตามรูป
อืมเออจริงจริง
โห
แม่งผีมา
มั่วคิดถูกเฮ้ยมังกรอย่าตายนะอย่าตายอย่าตายมังกรอย่าตาย
ตายแล้วพวกมึงกู อยู่จุดเริ่มต้นเนี่ย
ตามมาตามมาตามมา เนี่ย ใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่เลี้ยวซ้าย ระวังเลยนะมังกร มามามา
เป็นไงบ้างทุกคน
คนนี้คนนี้คนนี้เลยโอ้โห คาเนโอ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอีกอะ ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้โห
อ๋อ
ที่คุยด้วย
อะไรอะต้องคุยได้เหรอ
อืม
ฉันดูคุณอยู่ตลอดนะ เออมันบอกว่ามันดูเราอยู่ตลอดเฮ้ย ตาแก่คาเนโอนะ ไม่ได้จ่ายเงินของเขาให้ฉันนะคือยังไงวะไปติดหนี้กันไว้เหรอ ไม่เข้าใจหรอกไว้กลับมาคุยกันใหม่ <laughs> ฮิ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 แหม่หัวเราะแบบเก่งหัวเราะดิหัวเราะแบบ
ฮิฮิฮิ
ฮิ เออโอเค ก็คือไอ้ตาแก่คาเนโอมันก็จะให้เรือกับเรานะให้เราแบบ ล่องไป กา <laughs> โอ้โหให้ตายใจ ไม่เชื่อเลยวะ
ฮะ ตัวอะไรอ่ะ
เชื่อแล้วว่ากูตกใจหมดเลย
โอ้ยตอนนี้ที่
กำลัง อ่านข้อความอย่างสนุก ไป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 
ใช่ตัวที่มันโผล่มาตอนขึ้นเรือไหม
ใช่
ตัวใช่เลย boss fight
อืม
boss fight epic boss fight อะเข้าใจไหม อ้าวเขาดาวสามเซน
เออทำไมเข้าดาวอีกแล้ว ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่ชั้นบน
อ๋อเหรอ
ไปคนละทางแล้ว
อะไรวะ
เขาตายว่ะ
ตายเหรอ
โอ้ย
ปลาเต็มเลยสามคน อืม
เอ้าโอ้ยเป็นไร
เฮ้ยมันยัง save ให้เราอยู่ ใช่ไหม
ใช่น่า
มัน save ให้เราอยู่ เฮ้ยอย่างนี้ก็ดีดิ
ถ้าเก็บเทียนมันจะเหลือหนึ่งนะ พี่ลองเก็บดูมันจะเป็นเลขหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อืม
อ้าว โอ้
เดี๋ยวเขาไปชั้นบนนะ
มาแล้ว
อยู่ฝั่งนี้
โอเค
กลับเร็วสิ หินกลับมาแล้ว
รอดรอดรอด นี่ safe safe นะทุกคน
อืม
เหลือฉัน เอาไปสองดิสองดิ
เหลือสาม
ยังไม่
ไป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  ไป นี่เป็นงานมากทุกคน
ชั้นบนหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ชั้นบนหมดละ
ใช่ โอเค
ตายยังอุ้ม
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ยังไม่ตาย เขาหนีทันอยู่
อีกนิดเดียว
ไปชั้นล่างดีกว่า
ไปเก็บทางซ้ายไปเก็บทางซ้าย
เหี้ยเราดิ
เฮ้ย นายคิดจะหนีกับฉันนายคิดจะหนีกับฉันได้เหรอโดนจ้อย นี่เป็นเพียงแค่ประตูเท่านั้น
โอ้ย
เพื่อที่จะพาเจ้าไปยังสถานที่แห่งนั้นซึ่งมันก็คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่จบอีกเหรอ
อะไรเนี่ย
เออดิ โอ้ยมันนานจังวะมันจะเที่ยงแล้วเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ เอา run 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 ดีครับ speedrun Speedrun ดีครับรอ
เออ
โอ้โห
เราเล่นนานมากเลยอะ หนึ่งสองสาม
ใช่ เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
นายได้เริ่มสิ่งที่ ยาก อะไรปะไม่รู้เหมือนกัน้
โอ
มันเป็นเพียงแค่กับดักเหรอ
แปลไม่ออก
ก็คือเหมือนเราไป เหยียบตีนความชิบหายแล้วความชิบหายก็จะฆ่าเรา
โอ้โห
จบแล้วเหรอ จบเถอะขอร้อง
จบยังเนี่ย
จบเถอะ
นี่คือจบยังเนี่ย
ไม่รู้
กู
ทำไมตัวเขาเป็นงี้วะ
ขอร้องแหละ นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ามังกรบ้าเหรอ
ไม่
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันบั๊กเหรอ
ไม่
มังกรบัก
บักไม่บัก
ไม่กูหมายถึงมังกร
ทำไมเขาลุกไม่ได้
ยังไงลุกได้ปะ
ได้แล้ว
อ๋อเออ
มันจมน้ำไม่ใช่
เมื่อกี้มันบั๊กเนี่ย
เฮ้ยนี่ที่เห็นในตัว trailer นี่ใช่ไหม ใช่ไหม
ไหน
ในไอฉากพวกนี้ที่อยู่ใน trailer
เออใช่ใช่ใช่ สวยอยู่นะ
เออสวยอยู่สวยอยู่
ไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้น่าจะทางนี้แหละ
โอ
เฮ้ย
้
เอาจบแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
จบแล้ว
จบแล้ว
เฮ้ย
โคตรเท่ โคตรดี
อะไรตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห พวกเรานี่มันหล่อเท่จริงๆ
เอ้ย
To be continue
มันไอตัวเมื่อกี้น่าจะรออยู่ chapter 2แน่เลยต้องรออีกนานแน่กูว่า
เออ ก็ว่างั้นแหละ
อีกนานแบบเป็นเดือนอ่ะ อืม
โอเคนี่
ต้องรออีกนานแค่ไหนวะ
end credit นะครับ มาปิดคลิปกันเลยดีกว่า
เออปิดคลิปเลย
โอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยเพื่อที่จะดู The Book 2 Chapter 2 นั่นเอง
เสร็จแล้ว
ใช้เวลาเล่นแม่งโคตรนาน
เออเล่นนานจริงเกือบ3 ชั่วโมง